บาทแต่ก็ยังไม่พอกับค่ารักษาพยาบาลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใครอยากจะช่วยเหลืออีกก็สามารถบริจาคเข้ามาได้นะคะคราวนี้ขออนุญาตเรียนถามในกรณี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเราช่วยกันค่ะ
ค่ะขอเรียนถามในกรณีของนักท่องเที่ยวชาวไทยนะฮะกับบริษัท Business Air ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่ตกค้างอยู่ที่เกาหลีใต้ตอนนี้กลับมาหมดหรือยังคะท่านคะมีการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 กลับมาหมดแล้วนะคะณวันนี้เวลา 10:50 นะคะวันนี้ TG 629เนี่ยรับผู้โดยสารไปหมดแล้วนะคะเคลียร์เลยนะคะคือณนาทีนี้เนี่ยไม่มีตกค้างแล้วค่ะเคลียร์ไม่ได้ตั้งแต่
ค่ะ
10:50 แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในกรณีนี้นะคะคนไทยก็นิยมไปเที่ยวเกาหลีใต้กันมากนะคะแล้วก็มีแพ็กเกจหลายๆรูปแบบออกมาอยากจะให้ท่านทูตแนะนำนะคะว่าเอ๊ะเราควรพิจารณายังไงเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาลักษณะเช่นนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะคะเพราะว่าคือแต่ละคนก็มีสไตล์การติดต่อเกี่ยวข้องกับแต่ละอย่าง airline ต่างๆที่พึงพอใจกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ในเคสนี้ก็เป็นเคสที่เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาว่าคำสั่งของกรมการบินพลเรือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิด ถ้าถามพี่ว่าคนไทยจะป้องกันยังไง พี่คิดว่าให้เลือกสายการบินที่ จะบอกว่าเคยเดินทางอยู่ตลอดเวลาบางคนก็ใช้เดินทาง business airline อยู่แล้วแต่ปัญหาว่าคือแต่ละคนไม่รู้ตัวล่วงหน้ากันมาก่อนเท่านั้นเองอะค่ะแต่ละสายการบินเขาก็มีดีมีที่เป็นไว้ใจแล้วก็ผู้โดยสารแต่ละคนพึงพอใจสายการบินไหนก็เดินทางอะนะคะพี่ก็จะไม่บอกว่ายังไงแต่ว่าถ้าถามแนะนำก็คือก่อนเดินทางอยากให้เช็คอยากให้คุยกับทางสายการบินให้แน่นอนนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็นะคะได้ไหมคะแล้วก็ดูเรื่องการประกันการเดินทางมานะคะประกันการเดินทางดีที่บริษัทนี้นะคะช่วยเหลืออย่างรวดเร็วแล้วก็ดีที่ว่ามันมี สำนักงานการบินไทยอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสายการบินของ business เขาเนี่ยเขาก็ติดต่อกับการบินไทยแล้วก็ประสานกับสถานทูตไทยเพราะนั้นเราจับมือกัน3หน่วยงานนี้ก็เคลียร์พื้นที่โดยที่ไม่ได้มีคนไทยคนไหนมาร้องเรียนถึงสถานทูตไทยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
โดยนักท่องเที่ยวที่ตกค้างนี่ไม่ต้องเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินขากลับใดๆทั้งสิ้นถูกต้องไหมคะท่านคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วเมื่อเช้านี้สายการบิน TG 629เนี่ย การบินไทยทางสำนักงานใหญ่ที่นี่ได้ประสานกับทางบริษัทการบินไทยที่กรุงเทพปกติเนี่ย เราจะมีเครื่องบินไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่าคราวนี้เนื่องจากจะเอาคนไทยกลับไปให้หมดเราก็เลยทางการบินไทยก็เลยขอประสานไปทางการบินไทยที่กรุงเทพขอสายการบินขอเครื่องบินลำที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อให้บรรจุคนไทยให้กลับไปได้ให้หมดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะดีแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเพื่อพี่น้องชาวไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ค่ะ
พี่จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ได้ไหมคะกรณีที่มีการต้องการติดต่อสถานทูตเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ
เชิญค่ะ ค่ะ
เบอร์ฮอตไลน์พี่ขอทวนอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
คือ+82นะคะแล้วก็ 10แล้วก็ 67470095
ค่ะ
นะคะกับอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ส่วนตัวของพี่โทรมาได้เลยนะคะกรณีเกิดเหตุที่จะต้องการให้คนช่วยเหลือพี่เปิดสาย24ชั่วโมงนะคะบวก82นะคะ10
ค่ะ อ๋อค่ะ
4459 4343ค่ะ
ได้ค่ะโอ้ขอบพระคุณมากๆเลยนะท่านทูตที่ให้เบอร์ส่วนตัวไว้ด้วยแหมสบายใจขึ้นเลยนะเวลาที่เรา
ค่ะ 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 นะคะ
จะไปเกาหลีใต้นะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะคะเราก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่กรณีของน้องชูชาตินะคะไม่ว่าจะ